โอเค สวัสดีครับ ผมทีจาก Factonation นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการนำข้อมูลจาก HMI ลงไปบันทึกที่ Google Sheet นะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเราพูดถึงการทำ Data Logging นะครับบน HMI ทั่วไปเนี่ย เราก็จะคุ้นเคยกับภาพที่ว่าเราจะมีตัว PLC นะครับที่เป็นแหล่งของข้อมูล มี HMI ที่ดึงข้อมูลตรงนั้นมา แล้วก็มีพนักงานหรือว่ามี Operator นะครับ เอาตัว USB thumb drive เนี่ยมาเสียบที่ HMI แล้วก็ดึงข้อมูลที่เป็นไฟล์ Excel หรือว่า CSV เนี่ยออกไปเก็บที่คอมพิวเตอร์หรือว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งขั้นตอนแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้ทั่วไปนะครับ แต่มันจะติดความลำบากตรงที่เราเนี่ยจำเป็นต้อง assign หรือว่าบอกให้ operator เนี่ยเขาต้องมาทำ routine การเก็บข้อมูลนี้ทุกๆวันทุกๆเวลานะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเป็นตัว HMI สมัยใหม่นะครับที่รองรับโปรโตคอลอย่าง HTTP หรือว่าสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ เราสามารถเอาแนวคิดนะครับแทนที่จะเป็นระบบ manual แบบเมื่อกี้นะครับ เราสามารถให้ตัว HMI เนี่ยส่งข้อมูลนะครับที่เราสนใจเนี่ยไปที่ Google Sheet ได้โดยตรงเลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการเสียบ USB drive แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าตัวอย่างการทำตามคลิปนี้จนจบนะครับ จะได้ระบบอะไรกลับไปนะครับ บนโต๊ะของผมตอนนี้นะครับจะมีตัว HMI นะครับ ซึ่งตัวโมเดลที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว SK-070QE-G นะครับ บวก WiFi Module นะครับ แล้วก็จะเป็น PLC นะครับ FAT-16MT-DC-E นะครับ ซึ่งตัว HMI เนี่ยก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท PLC ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็หากท่านอยากจะซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ไปทำตามนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใน description ได้นะครับอ่ะคราวนี้นะครับ ตอนนี้ถ้ามาดูฝั่ง HMI เนี่ย สังเกตว่าผมเนี่ยมีลองดึงค่าจาก PLC นะครับ ที่เป็นค่าเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ผมลองให้เป็นค่าที่มันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีค่าที่เป็นเกี่ยวข้องกับการติดดับนะครับ อย่างตอนนี้ถ้าผมลองทำให้ Y0 นะครับของ PLC ติด แล้วผมลองทำการบันทึกข้อมูลดูนะครับ สังเกตว่าตรงแถวนี้นะครับจะถูกบันทึก Record ใหม่นะครับที่บ่งบอกถึงสถานะเครื่องจักรจำนวนชิ้นงาน แล้วก็เกี่ยวข้องกับเวลาที่บันทึกข้อมูลปัจจุบันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถเอาข้อมูลดิบเหล่านี้นะครับไปประมวลผลต่อได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่างของระบบที่เราจะทำกันไว้วันนี้นะครับ ไว้เรามาดูกันครับว่าเราจะสามารถทำระบบนี้ได้ยังไงนะครับ โอเคครับ พอเราทำการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ตัว HMI กับ PLC แล้วนะครับ เราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะเก็บข้อมูลอะไรนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ในตัว PLC ของผมนะครับ ผมสนใจแค่ตัวสถานะของคอย Y0 นะครับว่าติดหรือดับนะครับ ถ้าติดคือเครื่องจักรทำงานอยู่ ถ้าดับคือเครื่องจักรไม่ได้ทำงานนะครับ ซึ่งก็ถูกกำหนดโดยตัว M0 นะครับ ซึ่งก็เป็นคอยตัวช่วยที่ไปกระตุ้น Y0 นะครับ แล้วถัดมานะครับผมก็ลองจำลองนะครับค่า real time clock นะครับ RTC ของตัว PLC เนี่ยเป็นข้อมูลที่เราสนใจนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมมีเรียกคำสั่งตัวหนึ่งที่ชื่อว่า TRD ไปที่ D0 อันนี้แปลว่าให้ copy ตัวข้อมูลที่อยู่ใน PLC ในเรื่องเวลานะครับ ใส่มาในข้อมูลเริ่มต้นที่ D0 นะครับ แล้วอ้างอิงจากตัวคู่มือของมันเนี่ยมันก็บอกว่าเดี๋ยวตัว D0 เนี่ยจะเก็บตัวปีนะครับแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเป็นเดือนวันชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็สนใจตัว D5 นะครับซึ่งเป็นค่าวินาทีที่มันวิ่งไปเรื่อยๆนี้ก็จำลองว่าเป็นค่าที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเซตแล้วนะครับว่าเราจะเก็บอะไรบ้างนะครับถัดมาเนี่ยก็ให้มาดูในฝั่งของตัวหน้าจอนะครับในหน้าจอนะครับผมได้เตรียมการแสดงผลบวกกับการควบคุมของตัวคอย M0 Y0 ตรงนี้ไว้แล้วนะครับก็ถ้าดูนะครับจากซ้ายไปขวาในโปรแกรมผมครับตัวทางซ้ายเนี่ยผมได้ทำการสร้างปุ่มตัวหนึ่งนะครับที่เป็น bit button ที่ทำการควบคุมตำแหน่ง LB0 นะครับ LB เนี่ยคือค่า local bit เป็นค่าที่อยู่ในตัว HMI ไม่ใช่ตัว PLC นะครับซึ่งตัวบิตตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่เราเอาไว้ทำการเปิดนะครับเมื่ออยากจะทำการส่งข้อมูลไปที่ Google Sheet นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัว LB0 เนี่ยเราเอามันไปกำหนดในการยิงข้อมูลเข้า Google Sheet ยังไงนะครับถัดมานะครับก็เป็นค่าตัวเลขนะครับที่บอกไปแล้วว่าตอนนี้ผมได้สร้างตัว numeric entry ตัวหนึ่งนะครับที่มี write address อยู่ที่ D5 นะครับอันนี้คือค่าวินาทีของตัว PLC ของผมนะครับหรือเป็นค่าตัวเลขนั่นเองนะครับแล้วถัดมาเนี่ยผมก็มีตัว bit button นะครับที่ทำการ invert สถานะของตัว M0 ที่เดี๋ยวจะไปทำการเปลี่ยนแปลงเจ้า Y0 ในตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับ แล้วถัดมาเนี่ยปุ่มข้างบนสุดที่ผมสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเป็นตัวฟังก์ชัน button นะครับที่เอาไว้ทำการกำหนดการต่อ Wi-Fi หรือว่า Network ของตัว HMI ตัวนี้นะครับ ก็หากท่านทำตามเปิด SK2 ขึ้นมาให้ทำการสร้างตัว component เหล่านี้เอาไว้ได้เลยนะครับ พอเขียนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับถัดมาเราก็จะมาดูทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการยิงข้อมูลไปที่ Google Sheet นะครับคอนเซปต์แรกที่ท่านต้องเข้าใจนะครับก็คือตัว HTTP เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไงนะครับ HTTP เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Hypertext Transfer Protocol นะครับซึ่งก็เป็นโปรโตคอลหลักที่เราใช้กันใน World Wide Web ทุกวันนี้นะครับให้เรามีเว็บไซต์นะครับสามารถรับและส่งข้อมูลกันได้นะครับซึ่งโมเดลของมันเนี่ย simple นิดเดียวนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า client นะครับหรือว่าฝั่งผู้ใช้งานแล้วก็มีฝั่งที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับผู้ให้ข้อมูลผู้มอบทรัพยากรให้นะครับโดยปกตินะครับ client เนี่ยก็จะทำการส่ง request หรือว่าคำขอนะครับไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเช่นสมมติเราพิมพ์ตัว URL นะครับ factonation.com หรือว่า google.com facebook.com เหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเป็น request ที่ขอทรัพยากรไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ส่ง response นะครับส่งคำตอบกลับมาอาจจะเป็นไฟล์ HTML เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเห็นแล้วก็ใช้งานตัวเว็บไซต์แบบเหล่านั้นได้นะครับซึ่งถัดมานะครับเราต้องเข้าใจละเอียดอีกสักนิดนึงนะครับตรงมันมีหลายชนิดนะครับหลักๆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสิ่งที่เรียกว่า HTTP verb นะครับแต่ตัวที่เราสนใจในวันนี้นะครับคือตัวที่เรียกว่า get กับ post นะครับ get เนี่ยคือการที่เราเนี่ยแค่ขอข้อมูลเฉยๆนะครับแต่ post เนี่ยเป็น request ที่เราเนี่ยมีการแนบอะไรบางอย่างไปด้วยนะครับเช่นการส่งฟอร์มการส่งข้อมูลนะครับอะไรบางอย่างแบบนี้ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับกรณีของเราใช่ไหมครับที่มี HMI ที่กำลังจะส่งข้อมูลอะไรบางอย่างไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับที่ทำให้เราสามารถโยนข้อมูลในนี้นะครับขึ้นไปเก็บในตัวชีตได้นะครับแล้วถัดมานะครับก็มีตัว response นะครับ response เนี่ยก็มีหลายชนิดนะครับที่เขาเรียกกันว่า status code นะครับอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง 404 เนี่ยคือ not found ใช่ไหมครับเราขออะไรไปบางอย่างมันไม่มีอยู่ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ก็ส่ง 404 กลับมาให้เป็นการบอกว่าสิ่งที่คุณขอเนี่ยมันไม่มีนะครับหรือถ้าทุกอย่างโอเคดีก็อาจจะเป็น status code ที่เรียกว่า 200 นะครับหรือถ้าเซิร์ฟเวอร์มันพังนะครับก็จะส่งเป็น 500 กลับมาแบบนี้นะครับ พอเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับคอนเซปต์ถัดไปที่เราต้องเข้าใจเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า JSON นะครับ JSON นะครับ JSON เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า JavaScript Object Notation นะครับทำไมต้องเข้าใจ JSON ด้วยนะครับ เพราะว่านะครับเดี๋ยวเวลาเราส่งข้อมูลไปผ่านตัว post request ในตัว HMI เราเนี่ยเราต้องส่งข้อมูลที่มีหน้าตาแบบ JSON ไปที่ฝั่ง Google Server นะครับไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถทำการ process ข้อมูลเราได้นะครับซึ่งตัว JSON เนี่ยนะครับมันจะมีหน้าตาอะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีตัวปีกกานะครับแล้วเนื้อหาข้างในเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า key กับ value นะครับ key เนี่ยคือฝั่งทางซ้ายนะครับอย่างตรงนี้คำว่า parts count เนี่ยหมายถึง key นะครับคั่นด้วยโคลอนแล้วก็ต่อด้วยค่าของมันเช่น 42 หรือเป็นตัวเลขอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หากเรามีกลุ่มของ keys กับ value แบบนี้หลายๆอันนะครับก็ถูกคั่นด้วยคอมมานะครับแล้วก็อาจจะมีนะครับ machine status ที่เป็น key แล้วก็มี value เป็น true แบบนี้นะครับซึ่งข้อมูลที่ส่งไปมาผ่านการใช้งานอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้นะครับส่วนมากแล้วนะครับก็ถูกส่งในรูปแบบ JSON แบบนี้นะครับเพราะมันเป็นรูปแบบที่ค่อนข้าง simple นะครับแล้วก็จะคุ้นเคยกันกับนักพัฒนาทุกคนนะครับคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วพอเราพูดถึง JSON เนี่ยสามารถลงลึกได้อีกนิดนึงครับตรงที่มันมีเรื่องของชนิดข้อมูลเหมือนกันนะครับชนิดข้อมูลของ JSON หลักๆนะครับก็จะมี string string เนี่ยคือเป็นค่าคำพูดอะไรบางอย่างนะครับเช่นคำว่า OK online อะไรแบบนี้นะครับแล้วถัดมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขหรือว่า number นะครับค่าที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มหรือว่าจุดทศนิยมแบบนี้นะครับก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ number นะครับเพราะว่าค่าเหล่านี้บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของค่า humidity ใช่ไหมครับค่า temperature ค่าจำนวนชิ้นงานอะไรแบบนี้นะครับถือเป็น number แล้วถัดมาก็เป็นชนิดข้อมูลที่เราเรียกกันว่า boolean นะครับหรือว่าค่า true false ติดดับ 0 1 แบบนี้นะครับคือค่า boolean นะครับแล้วถัดมาเนี่ยก็เป็นค่า null ค่า object ค่า array แบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ในตัวอย่างนี้นะครับแต่ก็อยากให้รู้ว่าในคำว่า JSON เนี่ยมันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าเรารู้คร่าวๆพอครับให้เราพอที่เอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเราในวันนี้ได้นะครับถัดมาพอเราเข้าใจเรื่อง HTTP แล้วเข้าใจเรื่อง JSON แล้วนะครับเราจะมาดูกันครับว่าเราสามารถเขียนข้อมูลลงใน Google Sheet ได้ยังไงนะครับอันดับแรกสุดนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการสร้าง Google Sheet อันใหม่ขึ้นมานะครับในตัว Google Account ของท่านนะครับตรงนี้ผมขอตั้งชื่อตัวชีตนี้ว่า HMI database แล้วกันนะครับผมถือว่าจะใช้ตัว Google Sheet เนี่ยเป็นเสมือน database ของ HMI ของผมนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะทำการกำหนดก่อนนะครับว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะสนใจอะไรบ้างนะครับผมมีบอกไว้แล้วว่าผมมีการเก็บตัว machine status ใช่ไหมครับ อันนี้ท่านก็สามารถเขียนอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมแค่จดเอาไว้เฉยๆนะครับ ว่าเดี๋ยวค่าที่มาแปะตรงเนี้ยแต่ละแถวเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับผมมี machine status นะครับที่เราจะเกี่ยวข้องกับตัว y0 ใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะมีค่าตัวเลขนะครับ ตรงนี้ผมก็ขอเขียนว่าเป็น parts count นะครับถือว่าเป็นการนับจำนวนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะมีเรื่อง time stamp นะครับ ก็คือเวลาที่บันทึกนะครับ ผมสนใจแค่ 3 อย่างนี้ในระบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของ extension ตรงนี้นะครับ ให้เรากดสิ่งเรียกว่า app script ขึ้นมานะครับ app script คืออะไรนะครับ app script เนี่ยมันเป็นภาษานะครับที่คล้ายๆกับภาษา JavaScript นะครับ แต่ว่ามันใช้ในการ automate งานที่เกี่ยวข้องกับ Google Workspace ต่างๆนะครับ เช่นการดึงข้อมูลจาก Google Sheet มาใส่ใน Gmail แล้วส่งข้อมูลนั้นอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเอาคอนเซปต์ของการใช้ Google Apps Script เนี่ยมาใช้ทำระบบนี้ของเรานะครับ แต่เราสนใจเฉพาะในโค้ดที่เกี่ยวข้องกับงานตรงนี้ของเรานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเนื้อหาตรงนี้นะครับ แต่หากท่านอยากศึกษาเรื่อง Apps Script มากขึ้นนะครับ ท่านก็สามารถมาดูที่ URL นี้ได้นะครับ แล้วก็ทำการอ่านคู่มือของเขานะครับ เพื่อใช้งานมันให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งพอเรามาดูในตัว App Script เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นหน้าต่างอันนึงนะครับ ที่มีการสร้างโค้ดนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราให้เราทำการเขียนฟังก์ชันตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำการ zoom in ให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการสร้างฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า doPost นะครับ ที่เดี๋ยวรับพารามิเตอร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า e นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องเมื่อเราเนี่ยส่ง post request ไปที่ตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะทำการ run นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราลองทำการสร้างตัวแปรตัวหนึ่งที่ชื่อว่า sheet นะครับ ที่เราจะทำการอ้างอิงถึงตัว Google Sheet ที่เรากำลังพูดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับหลัง get sheet by name เนี่ยให้เราทำการระบุชื่อชีตของเราไปนะครับ อย่างตรงนี้นะครับมันเป็นชีต1ใช่ไหมผมลองเปลี่ยนนะผมลองเปลี่ยนเป็นคำว่า data นะครับในตัวชื่อชีตข้างล่างนี้นะครับ ตรงเนี้ยผมก็ตั้งชื่อให้ตรงกันนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วใน Google Sheet เราอาจจะมีหลายชีตใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็ refer ถึงชีตชื่อว่า data นะครับแล้วตรงนี้ผมลืมครับ ลืมทำการเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ตรงนี้ ผมขอเรียกว่า HMI-Google-Sheets แล้วกันนะครับ พอเราพูดถึงบรรทัดตรงนี้เสร็จนะครับ บรรทัดถัดไปนะครับ เราได้ทำการสร้างตัวแปรตัวหนึ่งที่ชื่อว่า data นะครับ ที่ใช้ method จาก JSON นะครับ json.parse นะครับ แล้วเราใส่ content เข้าไปเนี่ย ก็หมายถึงว่าเดี๋ยวเวลาเราทำการส่ง post request จากตัว HMI นะครับ ไปที่ตัว script นี้นะครับ ให้มันเนี่ยพยายามทำการอ่านค่า JSON ออกมาจากสิ่งที่เราส่งไปนะครับ ไว้เรามาดูกันว่าเดี๋ยวจะส่ง JSON จากตัว HMI นี้ไปที่สคริปต์นี้ยังไงนะครับ แล้วถัดมานะครับ เราต้องทำการกำหนดหน้าตาของข้อมูลนิดนึงครับ เช่นสมมตินะครับ ถ้าเราอยากจะทำการส่งข้อมูลที่มีหน้าตาเป็น JSON นะครับ ที่มี key ที่ชื่อว่า y0 กับ key ชื่อว่า d5 นะครับ เราก็สามารถทำการดึงข้อมูลจาก JSON มาได้โดยการเขียนโค้ดแบบนี้นะครับ data.y0 เนี่ยหมายถึงแบบนี้ครับ ถ้าเรานะครับมีตัว JSON หน้าตาแบบนี้นะครับ ผมลองจำลองให้ดูนะ การเขียนแบบนี้คือเป็น comment นะครับ multi line comment ถ้าเรามีแบบนี้นะครับ y 0นะครับ แล้วมีค่าจริงเท็จอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มี d5 อาจจะมีค่าเป็น 1 2 3 แบบนี้นะครับ ถ้า JSON เราหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราอยากจะได้ค่า true ออกมาแบบนี้นะครับ หรือค่า 1 2 3 เนี่ย ต้องเขียนแบบนี้ พอเห็นภาพไหมครับ ตรงนี้คือ data นะครับ แล้วก็ .y 0 d5 เก็บไว้ในตัวแปรตัวใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วถัดมาเนี่ยก็มีการเรียกฟังก์ชัน new date นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือการดึงเวลาปัจจุบันนะครับ แล้วเราก็ทำการใช้ฟังก์ชันนะครับ sheet.append row นะครับ แล้วก็ใส่ array นะครับ ซึ่งก็คือเป็นตัวกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ array ที่มี element 3 ตัวนะครับ มี y 0 d5 timestamp นะครับซึ่งพอถึงจุดนี้นะครับ จะสังเกตว่าการทำระบบแบบนี้นะครับ ใช้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ programming เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งเราก็มี 2 ทางเลือกครับ 1 ก็คือเราสามารถทำการ copy code ไปใช้งานเลยก็ได้นะครับ หรือ 2 ถ้าอยากจะเข้าใจเนื้อหาตรงนี้ให้มากขึ้นเนี่ย ผมก็แนะนำว่าท่านก็สามารถไปหาความรู้เกี่ยวกับพื้นฐาน programming มาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจริงๆแล้วทาง Factonation เนี่ยเรามีสอนเรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับในตัว SCADA Bootcamp ของเรานะครับ ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อเรามาเพื่อสมัครเรียนได้นะครับ ถัดมานะครับพอเราทำการเรียกฟังก์ชันนี้นะครับที่ทำการ append row นะครับหรือว่าเอาข้อมูลตรงนี้ไปต่อไปเพิ่มแถวนะครับเราก็มีการจบด้วยการ return นะครับเกี่ยวกับตัว response กลับไปนิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ได้ระบุหน้าตาของ response เอาไว้แบบนี้นะครับ พอเราได้ฟังก์ชันแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรานะครับมากดตัว deploy ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่า new deployment นะครับ พอเรากด new deployment เนี่ยมันจะให้เลือกตัว deployment type นะครับ ให้เราเนี่ยมาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเลือกเป็น web app นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องระบุว่าเดี๋ยวใครเนี่ยจะสามารถเข้าถึงตัวสคริปต์นี้ที่เราเขียนได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องเปิดเป็นตัว anyone นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัว HMI เนี่ยมันต้องมาเรียกตัวแอปที่เราเขียนตรงนี้สั้นๆ ใช่ไหมครับ ก็กด anyone แล้วก็ deploy นะครับ จากนั้นเราก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยทาง App Script อาจจะมีให้กดตัว authorize access ตรงนี้นะครับ ก็กดไปนะครับ จากนั้นผมก็จะเลือก verify แล้วก็ allow ครับ พอเรา deploy เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาหา URL ข้างล่างนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย script.google.com นะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ทำการ copy มานะครับ แล้วไปที่ตัว SK2 ของท่านนะครับ ให้ท่านนะครับมาดูตรง HTTP ตรงนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้ลองทำไปแล้วมันเลยมีการติ๊ก use นะครับ แต่หากท่านยังไม่ได้ทำนะครับ ให้มาติ๊ก use ตรงนี้นะครับ แล้วกด new นะครับ แล้วทำการระบุตัว HTTP post request ตรงนี้ใหม่นะครับ ชื่อของมันเนี่ยเราจะให้เป็น HMI-Google Sheets ก็ได้นะครับ ส่วนเว็บไซต์เนี่ยคือ URL หรือว่า endpoint ที่เราจะทำการส่ง request ไปนะครับ ให้ทำการแปะสิ่งที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ ถัดมาเรื่องโหมดจาก get เนี่ยให้เป็น post นะครับ แล้ว time out เนี่ยก็ให้เป็นเวลาที่นานขึ้นหน่อยอาจจะเป็น 2 วินาทีก็คือเป็น 2,000 millisec นะครับ ถัดมาเนี่ยต้องระบุ header นิดนึงครับว่าเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลไปชนิดที่เป็น JSON นะครับ ตรงนี้ให้เขียนแบบนี้ครับ content type colon application slash json นะครับ แล้วเดี๋ยว format ที่เราส่งไปนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเลือกเป็น JSON Advanced นะครับ แล้ว send mode ตรงนี้นะครับเป็น bit trigger ที่เราบอกนะครับว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการยิง request ตัวนี้นะครับ เมื่อ LB0 เนี่ยเปลี่ยนสถานะจาก off เป็น on นะครับ แล้วก็ให้ทำการ automatic reset ด้วยนะครับ เมื่อยิงเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ reset สถานะ LB0 นะครับ ถัดมานะครับก็คือให้มาดูตรง send JSON ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงใต้ payload ตรงนี้เราสามารถระบุหน้าตาของ JSON ที่จะส่งไปได้นะครับ ตรงนี้ทำการ add value ครับ เราบอกว่าเราจะส่งตัวค่า y0 กับ d5 ถูกต้องไหมครับ name ตรงนี้ก็ต้องเป็น y0 นะครับ ชนิดมันเป็น boolean นะครับ แต่เป็น boolean ที่ต้องดึงมาจาก address เราเลยติ๊ก address ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกครับว่าข้อมูลเนี่ยมันจะมาจากตัว PLC ตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อมต่อกันอยู่ผ่าน COM2 นะครับ ผมก็เลือก COM2 นะครับ ผมใช้รุ่น SAM FG ถูกต้องแล้วครับ แล้วก็ coil นะครับก็เป็นตัว y แล้วก็ใส่เลข0เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็โอเคไป ถัดมาเนี่ยก็คือค่า d5 นะครับ ตรงนี้ผมจะ add value อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วผมจะเรียกว่า d5 data type เนี่ยเนื่องจากมันเป็นค่า 16 บิต unsigned ก็เลือก 16 บิต unsigned นะครับ address ก็เลือกเหมือนกันครับว่ามาจากตัว PLC ของผมที่ตำแหน่ง D5 แบบนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับจะเห็นว่าถ้าเราทำเสร็จเนี่ยมันจะมีตัว request ของเราขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ แล้วถัดมานะครับ พอเราทำการสร้าง request นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบตัว request ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นผมก็จะเอาตัวสาย USB-C นี่นะครับ เสียบไปที่ตัวหน้าจอของผมนะครับ เพื่อทำการอัปเดตตัว HTTP request ที่อยู่ในเครื่อง HMI ของผมนะครับ ผมกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดใหม่นะครับ จากนั้นพอดาวน์โหลดแล้วนะครับ ให้ถอดสาย USB-C ออกก่อนทดลองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำการ connect นะครับ เข้ากับ Wi-Fi ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะลองเช็คดูนะฮะ ผมลองเช็คการต่อ Wi-Fi ของ HMI ผมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเช็คว่ามันมีคำว่า connected ในเครือข่ายที่เราต่อก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเปิดตัว Google Sheet เมื่อกี้ขึ้นมานะครับ แล้วลองดูครับ ลองทำการจำลองข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ แล้วกด send data ดูนะครับ ตรงนี้ทุกอย่างถูกต้องนะครับ เราไม่ได้เขียนโค้ดผิด หรือว่าเราไม่ได้ลืมต่อ Wi-Fi นะครับ ค่าเหล่านี้นะครับลองดูอีกรอบนึงนะครับ ค่าเหล่านี้ก็จะมาโผล่อยู่ในตัว Google Sheet เราแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยไปประมวลผลต่อได้แล้วนะครับ โอเคครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ที่อยากจะทำการผลักดันระบบ Data Logging ทั่วไปเนี่ยให้เป็นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ โดยที่เราเนี่ยสามารถทำ Data Logging แบบอัตโนมัติด้วยตัว Google Sheet ได้แล้วนะครับ ก็หากท่านชอบซีรีส์วิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ